ครับสวัสดีครับผมเช่นเคยนะครับ <laughs> กับบ้อง Geyemusic นะครับวันนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับนี่เลยคีย์บอร์ดนะครับยี่ห้อ Siservier นะครับรุ่น Mk 906 นะครับขอบอกว่ามันสุดยอดมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่านี่เลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ในความพิเศษของมันเลยนะครับนี่ มีช่องเสียบกับคอมพิวเตอร์ด้วยครับก็คือ ยู เอส บี นั่นเองครับสามารถ support กับคอมพิวเตอร์ได้แล้วก็นี่ครับเป็นสามารถต่อกับ amp ก็ได้นะครับอ่านี่มีเสียงออกนะครับก็คือทั้ง R ทั้ง L เลยนะครับแล้วก็นี่เลยมี headphone ด้วยนะครับอ่า สามารถใส่หูฟังได้ด้วยนะครับแล้วก็มีเสียงทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเสียงครับอ่าเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ ฟังก์ชันเยอะมากครับตัวนี้ นี่ก็เป็นเสียงเปียโนนะครับเสียงแรกของเราเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงมันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวจะซึ้งกันซะก่อนนะครับอ่าก็นี่เป็นเสียงเปียโนนะครับอ่านี่ก็เราลองมาฟังเสียงสตริงดูนะครับ อ่าครับ นี่ก็คือเสียงดนตรีของเราเองครับสุดยอดมากๆนะครับพร้อมไหมครับหมายถึงเสียงคีย์บอร์ดนะครับ อ่าแล้วก็ยังมีนะครับ rhythm นะครับคือจังหวะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจังหวะทีเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาฟังดูนะครับจังหวะแรกนะครับ อ่านะครับนี่คือจังหวะร็อกธรรมดานะครับนี่มีจังหวะ โซนนะครับ จังหวะร็อกนะครับ เราก็ยังสามารถเล่นตามได้ด้วยนะครับ อ่ามันก็จะมี feeling นะครับ อ่าก็ ซึ่งจังหวะอะไรนะครับมันก็จะเป็น feeling ของจังหวะนั้นนะครับก็สุดยอดมากๆนะครับเขาบอกว่า option ครบแน่นอนครับตัวนี้ยังมีอีกนะครับนี่นะครับสามารถอัดเสียงได้นะครับอ่าเดี๋ยวไม่เชื่อเราลองมาดูกันนะครับ ถ้าอัดเสียงแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่เสียงเราไม่ได้เข้าไปนะครับถ้าเรากดเมื่อไหร่นะครับเสียงมาทันทีเลยครับจะเริ่มอัดเลย นะครับอ่าเดี๋ยวลองมาฟังดูเลยนะครับเราก็กด stop ก่อนครับแล้วกด play ได้เลยครับนี่มาแล้ว นะครับสุดยอดมากๆเลย แล้วเราก็ยังสามารถเอากลองใส่เข้าไปด้วยนะ นะครับมา ก็สุดยอดมากนะครับมันก็ เป็นเสียงกลองนะครับ นะครับทั้งหมดมันจะมี หกสิบเอ็ด คีย์ครับ มีกลองทั้งหมด หกสิบเอ็ด ชนิดอยู่ในนี้ครับ ก็คือเครื่อง rhythm นั่นเองนะครับ อ่า โอเค กลองก็ผ่านไปนะครับ แล้วเจ้าตัวนี้นะครับ มี touching ด้วยนะครับ บางคนอาจจะงงให้ touching คืออะไรนะครับ นี่ถ้าไม่มี touching นะครับ นี่ผมจะกดแบบเบาๆเลยนะครับ เบาๆเลยนะครับ นะครับ อ่ะ นี่คือไม่มี touching นะครับ กดเบาๆนะครับ ดังมากครับ นี่ดูได้ดูได้ครับ ก็ยังดังนะครับ แต่ถ้ามี touching นะครับ กดนิดเดียวมันจะเป็นเบาครับ นะมันจะไม่เหมือนคีย์บอร์ดทั่วไปนะครับ คีย์บอร์ดทั่วไปเนี่ยกดแตะนิดเดียวนี่เสียงดังมากเลยครับ อ่า นะครับ นี่คือมี touching ถ้าไม่มี touching ก็จะดังครับ โอเคครับ แล้วยังมี sustain ด้วยนะครับ sustain ก็คืออะไรนะครับ มันก็เหมือนเปียโนครับ ถ้าเวลาเราเหยียบ sustain นะครับ เสียงมันจะลากยาวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่เหยียบเนี่ยเสียงมันจะสั้นเดี๋ยวลองดูนะครับ ผมกดเสียงสั้นมากครับ ตึ้งตึ้งตึ้งอ่านะครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใส่ sustain เข้าไปนะครับ ก็คือเหยียบลงไปนั่นเอง มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เสียงยาวๆเนี่ยสุดยอดมากๆเป็นไงครับ อ่า นะครับ ก็ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ยังมี vibrato ด้วยนะครับ ปกติแล้ว vibrato เขาจะอยู่จะอยู่ตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่ถนัด เอ๊ะ กดสองนิ้วไปโยกไป กดสองมือไปโยกไปอย่างเงี้ยครับ มันไม่ถนัดครับ แต่ถ้าเราใส่ vibrato เข้าไปเนี่ย มันจะ vibrato ให้ทันทีเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ นี่คือยังไม่มี vibrato นะครับ ถ้ามี vibrato โยกทันทีครับ สุดยอดมากๆนะครับ โอ้โหไงเขาบอกว่าเจ้าลูกเล่นตัวนี้สุดยอดครบแน่นอนครับ เสียงสามารถแยกซ้ายขวาได้ครับ รีดนิ้วนะครับ มี หกสิบเอ็ด คีย์นะครับ อ่า เราก็กดนี่เลย Spirit นะครับ อ่า Split นะครับ ทางซ้ายเป็นเสียงอ่ะสตริงอยู่ใช่ไหมครับ แล้วทางขวาเราก็จะเป็นเสียงเปียโนนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่านะครับ ทางขวาเสียงเปียโน ทางซ้ายเป็นเสียงสตริงนะครับ สามารถแยกเสียงได้นะครับ และที่สำคัญนะครับก็ไม่ว่าท่านใดนะครับที่อาจจะยังไม่เคยได้เรียนเปียโนมา หรืออาจจะยังไม่มีทักษะในด้านนี้นะครับ สามารถเล่นที่ตัวนี้ได้ เพราะเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มทักษะให้เรานะครับ ยังสามารถเรียนรู้กับมันได้อีกนะครับ เพราะว่ามีเสียงเพลงตั้งสามสิบเพลงนะครับ เราสามารถเรียนรู้กับสามสิบเพลงนี้ได้เลยนะครับ นี่คือเพลงแรกนะครับอ่า ทุกคนอาจจะรู้จักดีนะครับ เป็นเพลงคลาสสิกนะครับ อันนี้ ส่วนอันนี้เราก็กดสามารถกดตามนะครับ นะครับถ้าเกิดว่าเรากด นะครับ นะครับ อ่าก็คือว่าเราสามารถกดตามได้เลยนะครับสามารถเรียนรู้ได้กับเจ้าตัวนี้นะครับฝึกทักษะได้ด้วยแล้วก็มีให้เราเรียนได้โอ้โหสุดยอดมากครับขอบอกว่าเจ้า Siservier นะครับ Mk 906 นะครับ หกสิบเอ็ด คีย์ตัวนี้ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถติดตามชมได้นะครับใน ดับเบิลยู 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 ดอท จี แล้วก็ iMusic นะครับ จี ไอ มิวสิก ดอท คอม นะครับหรือถ้าท่านอยากเดินทางมาชมได้ด้วยตัวเองนะครับก็มีสองสาขาสาขาแรกนะครับอยู่นู่นเลยครับสุทธิสารสุทธิสารซอยอินทามระสามสิบครับส่วนสาขาสองก็อยู่ที่รามคำแหงสองบางนานี่เองครับก็ถ้าท่านผู้ใดสนใจนะครับสามารถ ติดต่อเราได้นะครับอ่าโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ